เซนครับ Official
คืนคืนนี้ของอัศวินโมโหก็อาจจะวีนเธอชอบตบตาตาม
เอ้ยไอ้ภูมิเมื่อไหร่มึงจัดมึงจะจัดของเสร็จเนี่ย
สักครู่พี่
โอ้โหสักครู่ กูรอตั้งแต่เช้าเนี่ยอันนี้เที่ยงแล้วเนี่ย
ใจเบาใจเบารีบไปไหน
กริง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 
เออดีกูไม่ต้องใส่เอฟเฟกต์ด้วยไอ้เฮียเนี่ย ฮัลโหลครับใครครับเนี่ย
กูยังขำไอ้กริงตัวเอง
ไอ้เฮียเอ้ยเขาเล่นเองขับเอง อ่าสวัสดีครับอันนี้ใช่คุณสรยุทธ์ป่ะครับ
อ่าใช่ครับใช่ครับ
คือ
ทำไมครับ
คือของที่คุณสั่งไปครับมันตีกลับแล้วคุณต้องจ่ายค่าของปลายทางนะครับทั้งหมด สี่ล้านเจ็ดแสนเจ็ดหมื่นสี่พันสองร้อยสามสิบเก้าบาทครับ
ฮะฮะอะไรนะอะไรนะ
คือ
เมื่อกี้พี่น้องมา
เฮ้ยพี่มีอะไรเนี่ยโทรมาเนี่ย
อ่าเออคือเออพี่พี่จะไปเยี่ยมไอ้ที่สตูใหม่หน่อยมารับหน่อยหน้า
ผมไม่ได้ทำสตูวันนี้ผมทำข้าวมันไก่กินกันไม่ได้ไม่ได้ทำสตูเดี๋ยววันอื่นนะวะ
ช่างแม่งปื้มกลับบ้านไหม
เอ้ยหยอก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  ไม่ก็เอาเข้ามาเลยพี่เนี่ยของผมอยู่ อยู่หลังใหญ่ๆอ่ะที่มันเป็นแนว modern อ่ะที่มันเป็นรูปตัวดีอ่ะ
มัน modern หมดเลย
อ่าอยู่อยู่อยู่ฝั่งซ้ายถ้าเข้ามาทางปากซอยถ้ามาทางหลังซอยอยู่ฝั่งขวานั่นแหละเข้ามาเถอะ
อ่าอ่าขับไปปื้มขับไปอ่าเอาที่พี่บอกไป
ยังไงก็ค่อยกดกิ่งกันแล้วกันนะพี่นะถ้าเจออ่ะ เออพี่พี่เราแล้วแล้วแล้วเจอยังพี่เจอยัง
เหมือนจะยังเลยอ่ะอยู่ตรงไหนวะที
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวผมดูข้างหน้าให้พี่
เออฮัลโหล
ผมว่าพี่เข้าผิดซอยหรือเปล่าอุ้ย เอ้า
ตรงนี้เนี่ยเปิดน้ำ
เอ้า มาตอนไหนเนี่ย
เออมาตอนไหนเนี่ยที
เฮ้ยมองไม่เห็นเลยนะเนี่ยมาตอนไหนกันน่ะ
เออลงรถลงรถ
แล้วไปแล้ว
อ้าวเดี๋ยวแล้ว ทำไม รถแบบเนี้ย
มันจะได้ไม่ต้องเปลืองน้ำมันไงมา
ใช่
มันได้เหรอ
ได้
ไม่มีรถยนต์ไม่มีรถยนต์
อ๋อก็โอเค
แหละเออแป๊บนึง
เข้าบ้านก่อน
ที
สวัสดีครับ
ดี
อยู่นี่แล้ว
อ้าวอยู่นี่แล้วเหรอ
ใช่
คนเล่นแล้ว
แป๊บนึงอะวางสายยังโทรศัพท์อะ
ออกวางสายแล้ว เนี่ยเอา ไม่ได้ขี้ขโมยได้ไงเนี่ย รู้ไหมว่ากดทีละห้าบาทเนี่ยเออไอ้เฮียจะกดอีกเหรอกูบอกให้ทีละห้าบาท ไปเชิญเข้าบ้านได้เชิญเข้าบ้านนะเชิญเข้าสตูเลยครับเชิญเข้าสตูเลย
วันงาน
สรุปบ้านหรือสตู
แล้วแล้วหมาใครเนี่ย
อ๋ออันนี้หมาเราเองน้องชื่อ
ชื่อไอ้ปื้ม
มันชื่อบู
บูบูฮาวายปะ
เยอะเลยหมาตัวเนี้ย
ดีดีอ๋อดีไอ้ปื้มเหรอโอเค อ่าทำทำตัวเหมือนทำเหมือนศัตรูพี่ดีมเลยแต่นี่เป็นศัตรูเราก็ทำทำตัว
อืม ศัตรูทีนี่ก็ดูดีนะ
ทำไมอ่ะ
แต่น่าจะเพิ่มแบบ
เออ
เพิ่มหมาสักตัวหนึ่ง
นี่ไงมีแล้วตัวหนึ่ง
หมาเราอันนี้หมาเรา
เอาหมาของพี่ดิเออ
นั้นเดี๋ยวไอ้เปิ้ลมึงมากลับมาดิได้คลอดสองตัวเหรอ
ไม่ มีหมาสองตัว สองตัวนี่ไง
โอ้ย
พี่ทีมีโจรเข้าบ้าน
อุ้ย ไหนไหนใจ
อุ้ย
เนี่ย
โจรไหน
เนี่ย
ไง
ไหน
โจรเนี่ยถือมีดด้วยเนี่ยเนี่ย
ไออันนี้มันไอภูมิ
โอ้โห วิ่งวิ่ง
เอาเหรอเอาเหรอ
โจรที่ไหนล่ะ
เฮ้ยเบา
อันนี้มันเชฟเนี่ย
ดูด้วย เออพูดอะไรให้เกียรติของในมือด้วย
เฮ้ยแต่ จริงคือไอภูมิเนี่ยเมื่อปีที่แล้วมันมันไปอยู่นี้มานะอยู่ญี่ปุ่นมานะ
อ๋ออีอุ่ง
อีอีอุ่นพ่อมึงสิญี่ปุ่นอีอุ่นพ่อมึงสิ แล้วมันอ่ะไปอยู่กับเชฟชื่อดังเว้ยมันไปแล่แซลมอนมา
เออ
ไอ้เหี้ยคนแล้วแบบมันไปแล่คนเขากินอ่ะเสิร์ฟแบบซาซิมิอ่ะคนบอกโคตรติดใจเลยค่ะแต่ติดแต่แต่คือติดคอมากติดใจนะตอนกินอ่ะไอ้เหี้ยมันมันเสิร์ฟก้างให้เขากินไอ้เหี้ยเนี่ย
เฮ้ยก็ของสดไง เขาน้องน้ำแข็งมาเขาลืมละลายกินคาน้ำแข็งเลย
ไอ้เหี้ย เออติดคอตายโหงเลยไอ้เหี้ยเกือบติดคุก
เออ
เออแล้วกูจะไปไหนมา
ไปไหนมาอะไร
อ๋อแล้วเมื่อกี้ไปไหนมาเมื่อกี้ไม่ได้เห็นอยู่ตรงนี้อยู่แป๊บนึงแล้วก็หายไป
อ๋อเดินวนดูแต่พอดูไปดูมาแล้วน่ะทิ้งสิ่งหนึ่งที่เราศัตรูแต่ศัตรูกูพูดที่อะไรวะ
เอาแล้วสักกระเต้าไอ้ครับ
ศัตรูนี้ควรเปลี่ยนเลยนะกระจกเนี่ยเออเนี่ยเปลี่ยนเถอะ อ่าเนี่ยเปลี่ยนเถอะ
ว้าว
มันมันมีรอยรอยพังอ่ะเออ
มึงเป็นแบบนี้เลยเหรอพี่
ควรเปลี่ยนนะ
ไม่ไม่ตอนแรกอ่ะมันยังไม่มีแต่พอมึงมาเนี่ยมันเริ่มมีแล้ว ใช่ คือรอย
ไม่ความผิดเพิ่ม
อืมไอเกียร์อีไอมันไอภูมิใกล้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 เรานี้อะไรนะไอเกียร์หรือไออะไรนะตรงเนี้ย
ไอเดีย
ไอ้เกียร์แหละ
เฮ้ยอย่าไปด่าใคร แล้วเราเพิ่ง เออมึงทุบไปเลยกูได้ซื้อทั้งบานเลยไอ้เหี้ย
เออ
เออกระจกอื่นได้ไหม
เออรู้สึกโล่งขึ้นเลยแบบแบบดิจิตอล
เออเฮ้ยยังเหมาะดีพี่นี่
เฮ้ย รู้สึกโล่งนะ
หน้าร้อนก็ จุ๋ม
เสร็จ
มันโจ้ง
เสร็จแล้ว
เออ
สบายใจ
ก็ตรงนี้ก็
เฮ้ยเฮ้ย
ก็ก็รีเวท
โห
renovate ตรงนี้ให้เป็นเวทีไปเลย
อะไรนะอะไรนะเลเลนิเวตเลยนะ
เวทีข้างบนเราก็มีแล้ว
renovate
อ๋อ
ไม่ใช่หรอ
renovate เออ
ก็แค่นี้พอแต่ แต่ขออย่างเดียวเลยนะ
เวทีข้างบนเรามีแล้วไม่ใช่หรอ
พี่สกาย
เออมันมีแล้ว
มีตุ๊กตากบ
ฮะ
เบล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 
ด้วยน่ะ
ไม่เอา
ตรงนี้มันไม่ใช่น้ำตกมันคือน้ำเยี่ยว
เนี่ย
ฮะ
อ้าวเหรอ
ใช่เวลาเรากินเหล้ากันใช่ไหมเราก็จะเยี่ยวจากบนลงมาข้างล่างมันเว้ย
โอ้แล้วว่าย
แล้วนี่คืออะไรอ่ะ
ไหน
เราเราไปปล้นเราไปปล้นมาจากในตู้เย็นแกอะ
เฮ้ยเบียร์ มันของพนักงานเอาไปกินก็ได้ไม่เป็นไรคนใจดีเหมือนกันคน
ไว้เลย
คนบ้านเดียวกัน
โต๊ะแล้วนั่นน่ะ
เอ้ยแต่ผมมีอะไรจะเสนอให้ดูเว้ย
แค่มองตากันอะไรเหรอ
ขึ้นมาขึ้นมาขึ้นมาขึ้นบนขึ้นมาบน
เอ้ยพี่ทีไม้กวาดสวยขอ
คือ เออเอาไปเลยไอ้เหี้ย
สองอันเลย
โอ้
นั่นไม้ไม้ถูด้วยเหรอ
นี่เหรอ แม้กระทั่งไม้กวาดเหลืออะไรบ้างเนี่ย
นี่ดูตรงเนี้ย
อืม
ผมว่าหลังกายตรงเนี้ยแล้วก็คือ
อะ
เออ
เชื่อไหมว่าพวกมึงเข้าพวกมึงเข้ามาในที่ทำงานกูเนี่ยเหมือนกูพาโจรเข้าบ้านไอ้เหี้ย
ไปพายปื้มคนเดียวเลย
โอ้โหเอาแม้กระทั่งดัมเบล
เอออย่าทำอะไรเข้าของ
อย่าขโมยของเลยครับคนกันเอง เออเนี่ยชั้นนี้ก็จะเป็นชั้นทำงานแต่มันสั้นหน่อยมันเล็กหน่อย
เอ้ย
เออ
อะไรเนี่ย
ตรงนี้ก็เป็นโซนแบบ
โปสเตอร์อะไรเนี่ยเอาโปสเตอร์อะไรมาติดมั่วซั่วโอ้โ
เนี่ย นั่นดิ
ก็
ห
อะไรเนี่ยท
เอาออกเอาออก
ี
จาก Shopee ไอ้เหี้ยอันอันห้าสิบไอ้สัตว์กูไม่ได้ติดมันถูกดี
อันนี้เพื่อนอ่ะอันนี้เพื่อนที่จุดน้ำอร่อย
เออ
พี่ก็ไม่รู้ว่ามันคือมันมันคือเพื่อนหรือโจร
เอาไปเอาไปเอาคืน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 
เนี่ยแปะ
แต่ก็มีมารยาทนะ
อืม อ่ะผมพี่พี่ฝากเอากาวสองหน้าติดได้ด้วยแล้วกันนะ
เฮ้ยพิธีคอมสวย
เฮ้ยอย่าเล่น
วิ
อย่าโอ้โหไม่
พี่ทำไมแกดื่มเบียร์ด้วยหรอแกมาตั้งไว้ตรงนี้ทำไมมันสกปรก
เฮ้ยทีทีเปิดเว็บอะไรไว้อะที
มึงอยู่น่ะ
เออ
เอ้ยพิธี
ไหนดูหน่อย
ไอ้นี่โต๊ะใครเนี่ยโต๊ะใครเนี่ยเนี่ย
ว้ายใครเปิดไว้เนี่ยโคตรแจ่มเลยเอาที่โต๊ะกูฮะ
อ๋อเหรอ
อ้าว
อ้าว
โอ้โห
อ้าว
เอาแล้วท
อ้าว ซื้อใหม่
ี
ไอ้เฮีย
ทีซื้อใหม่แล้ว
ซุปเปอร์โจร คืนนะครับพี่ครับผมขอโทษครับพี่ขอโทษครับคืนผมนะครับคืนผมเถอะ เออคืนผมเถอะครับพี่
เออที
เย็นดีไหม
ฮะ
ลืมคืน
ไอ้เหี้ยกูกูเพิ่ง
เออยังพอดีเลยพี่ นั่งอยู่ตรงนี้เงี้ยงงๆแล้วก็ลุกขึ้น
เออลุกขึ้นมาแล้วก็แล้วเวลาแบบมีคนยิงเออ
เล็งเลย ยิงเลยเนี่ย
เพื่อทำเพื่อ
เออเพื่อ
พี่อยากได้เก้าอี้สีนี้พอดีเลย
อ้าวเบลหายไปไหน
เอานี้ดีกว่าง่ายๆนะมือกุญแจที่นี่ไปเลย
เออ
เออ
เอาง่ายนะ
เอาให้เหรอ
อยาก
ไม่ไม่พูด
เอ้ย
ได้อะไร
เล่น
เอามาเอามาเอามา
พูดเล่นเอาเบลไปไหน
เบลหายไปแล้ว
ไอ้ยี่กูจะร้องไห้อะเบล เฮ้ยมันขโมยของโอ้โหเก้าอี้กูเบล เบลน้องเบลหายไปไหนวะ
เดี๋ยว
สงสัยไปห้องน้ำมั้ง ไอ้ไอ้ภูมิภูมิภูมิไอ้ภูมิอยู่ไหนวะ
อ่าฮะ
ภูมิ
พี่เบลเขาเมาแล้วยัง
เอาวะ
ของเราเละหมดแล้วว่ะเอาไงเดี๋ยววะ
เออผมเห็น
เออไอ้เหี้ยมึงเห็นอยู่แล้วแหละแต่ตอนนี้มันเละมากเลยเว้ย นั้นพรุ่งนี้เราต้อง
เฮ้ยที
ครับพี่ครับ
เอาไงดิ
มึงลงมอสมาทำไมไม่ไม่เปลี่ยนเป็นไฟมอสวะโอ้โห
อย่าไปบอกเขา อย่าบอกเขาสิ เอ้ยอย่าไปบอกเขาไอ้เหี้ยกูจะร้องไห้
อย่างนี้ก็ได้เหรอวะ
ไอ้เหี้ย
พี่สกายโม
เลียวไปโป้
มึงยูทูบเบอร์ที่ไหน
เอาว่าไง
เจอเจอหนังสือโป๊ด้วย
เนี่ย เฮ้ย
ไหน
เอ้าแล้วเบลรู้ได้ไงอ่ะเบลเบลเคยดูเหรอ
เออ
กันเนี่ยเราเราค้นในนี้เล่นอ่ะเราค้นในนี้เล่นอ่ะเห็นมีคน
เนาะผมว่าเบลคุณเบลเคยดู
ไม่ใช่
แอบไว้อยู่บนเนี้ยเนี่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 ยเห็นมีคนแอบไว้อยู่บนเนี้ย
มันเป็น มันเป็นประวัติของการทำงาน
หาย
เมจิก
ที่นี่
อ่ะ
เฮ้ย
หรอ
ดื้อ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 คนละเพลงโทษที
พี่เขาขโมยตัวพี่อะ
เดี๋ยวโม
ไอ้เหี้ยกูท้ออ่ะไอ้สัตว์กูไม่เคยท้อขนาดนี้
เฮ้ยเอกสารอะไรอ่ะ
อย่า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 สำคัญดิ
สำคัญปะ
เฮ้ยโต๊ะอะไรอ่ะเอ้ย
ไอ้เหี้ยกูบอกสำคัญกูไม่ให้หรอก
ไม่ใช่เรานะ
อะไรอ่ะ
มันสำคัญ
เฮ้ย
โอ้โหไอ้เหี้ย
ทีแล้วไอ้กองนี้ซื้อมากี่บาท
กองอุ้ยอุ้ยอุ้ยสี่หมื่นสองผมต่อราคาจากสี่หมื่นเจ็ดใช่เอ้า
โหสี่หมื่นสองเหรอ
โอ้สี่หมื่นสอง
พี่ดีมอยากได้กองใหม่อยู่พอดีเลย
ไม่ไม่พี่ดีมเขา
สี่หมื่นสอง
พี่ดีมเขา
ทุ่มเหลือสี่ร้อยยี่สิบ
ไอ้เหี้ยเอ้ยหมดราคากันไม่แต่พี่ดีมเขาเขาชอบเขา เขาชอบสีม่วงเออสีดำเขาไม่ชอบเอาคืนเถอะ
อ๋อ
อ๋อ
เออคืนเถอะ
ไม่เป็นไรเดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวเอาสเปรย์พ่นใส่
เดี๋ยวไปย้อมสี
ไอ้เหี้ยกองที่ไหนพพพสปีอะไรเนี่ยคุณซื้อที่ไหนรังรังสิตหรือไงหรือคลองถมไอ้สัตว์
เอ้ยเดี๋ยวทีแล้วแล้วคอมทีอ่ะ
พี่ เคาน์เตอร์บาร์มันอยู่ตรงนี้
เอ้ยคอมกูหายเหี้ยโมคอมพี่อะน้อง
อยู่ข้างล่าง
เบล กีตาร์กู
เฮ้ย
อยู่ด้านหน้าเนี่ย
คอมที่อยู่ข้างล่างเนี่ย
มาไต่กำแพงเล่น
ไอ้เหี้ยทุกคนทุกคนขึ้นมาข้างบนเร็วขึ้นขึ้นขึ้นมาข้างบนขึ้นมาข้างบน ด่วนๆเลย
อะไร
ไอ้เบลจะฆ่าตัวตาย
ไหน เบล
เฮ้ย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 
เบลจะฆ่าตัวตายเอาหาย
ช่วยเบลอ้าว
นายเอาหาย
อ้าว
อ้าว
เฮียกูเอ้ยอย่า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 ไม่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 ได้ไม่ได้ไม่ได้
ลงไปเลยเอาทีลงไปเลย
เอ๋
ผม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 ไม่อยากตายผมยังมีพ่อแม่ต้อง
โห
เขาเรียกว่าวิชานินจาพรางตัวยังไงล่ะ
ดูแล
อ้าวไม่ได้ยินแต่เสียง
ไปไหน
ถ้าถ้าถ้าลงมาผม
นี่เสียง
โมบานนี้มันแพงมึงดูมันบานใหญ่เนี่ย
เออไหนไหนมันก็พังแล้ว
พี่ได้เปลี่ยนทั้งบ้านแหละผมว่า
ประตูใหม่ไง
วันพี่ได้เปลี่ยนทั้งบ้านเลย
ตรงนั้นเลย
อ๋อทีบ้านทำไม่เสร็จเหรอทำไมมันมีทรายอ่ะ
เออมันเสร็จ
ว้า
วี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 
แล้วแต่ มันเป็นแนวคุณสกายมันเป็นแนวมันไม่ใช่มันมันยังไม่เสร็จมันเป็นแนวมันเป็นแนวการตกแต่ง
อ๋อ
เข้าไป
ก็คิดว่าจะจะเอาทรายมาผสมปูนอะไรพวกนี้ไง
ทำไมเขาตัวหนักจัง
เฮ้ย กระดูกคนละเบอร์
กูเพิ่งขึ้นเมื่อกี้เนี่ยเฮียเอ้ย ไม่แต่ตอนเนี้ยคือมันมันเละหมดแล้วอ่ะคุณสกาย
เอ้ยไม่
ดี
เอ้ยอย่าต่อยกันอย่าต่อยกัน
เกี่ยว
อ้าลูกน้องพี่ทีตบกัน
อย่าต่อยกันอย่าต่อยกัน อย่าต่อยกันอย่าต่อยกันอย่าต่อยกันอย่าล้ำกัน อย่าล้ำกันน้อง
พี่ผมโดนผู้หญิงรังแก
เอ้ยผู้หญิง อ่า ผู้หญิงตบกูไอ้เหี้ย
อ่า อ่า
ภูมิภูมิภูมิมานี่ก่อนภูมิเอ้ยอย่าไอ้ภูมิภูมิอย่า
โอ้ยกูจะฆาตกรรม
อย่าลิ้นมีด ไอ้ภูมิมานี่ภูมิภูมิภูมิมานี่ภูมิภูมิมานี่ภูมิมานี่
คน จะฆาตกรรมอ่ะ
ภูมิมานี่ภูมิมานี่เออเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวนั่นนั่นเดี๋ยวทุกคนเล่นกันไปก่อนนะเดี๋ยวผมไปซื้อน้ำให้กิน
โอ้โห ครับผมจะทำอะไรทำเลย
ไอ้เหี้ยไอ้ปื้ม รถมอไซค์ไอ้เหี้ยโอ้โหรถกูไปภูมิมา ไอ้เหี้ยน้ำมันหมดคันนี้ เฮ้ยไอ้ภูมิภูมิหนีเลยภูมิภูมิขึ้นรถภูมิเอี้ยกูสกายเรากูด้วยเรากูด้วย สกายเออ
อะไรรอทำไมไม่
กัดมันลูก
ไม่ไม่ผม
รอ
แม่ไอ้บูลูกแม่กัดมัน
โอ้ยกูกูโดดลงน้ำตายโหงดีกว่าไอ้เหี้ยไม่อยู่แล้วไอ้เหี้ยดำน้ำตายว่ะ เธอลองดูความรักที่ผมนั้นมีให้ มันเป็นสิ่งเล็กๆที่คนอย่างผมนั้นมีได้ เธอก็รู้ว่าผมนั้นเป็นคนไม่เอาไหนแต่ถ้าเธอได้มารักกับผมเด็กผู้ชายคนนี้จะไม่ทำให้เธอเสียใจ